เมื่อพูดถึงกระเป๋าเยี่ยมบ้าน คุณคงจะนึกถึงกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมสะพายข้าง ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก และมีสิ่งของในกระเป๋าไม่เป็นระเบียบทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งาน เราจึงคิดค้นกระเป๋าเยี่ยมบ้าน BCNC CARE BAG ขึ้นมา เพื่อความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบา และสิ่งของในกระเป๋าเป็นระเบียบใช้งานง่าย
ผ้ากันเปื้อนหรือผ้ารองอุปกรณ์ สเปรย์แอลกอฮอล์ เครื่องวัดความดัน หูฟังสเต็ทโสโคป ปรอทวัดไข้ สายวัดเอว ส้อมเสียง ไม้เคาะ เครื่อง DTX ไฟฉาย แผ่นวัดสายตา ตลับเมตร อุปกรณ์ทำแผล
และนวัตกรรม BCNC Care Bag ของเรานั้น ไม่ได้มีเพียงความสะดวกสบายในการใช้งานจากรูปทรงของกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบาและพกพาสะดวก แต่ยังมีการนำแอปพลิเคชัน LINE มาสร้างเป็น LINE Official สำหรับผู้ป่วยหรือผู้ดูแล โดยสแกนจาก QR Code และมีฟังก์ชันสำหรับให้คำแนะนำและให้ความรู้ในเรื่องของโรคต่างๆ
หมวดที่ 1 โรคทาง NCD หมวดที่ 2 โรคทางสายตาที่สามารถพบได้บ่อย หมวดที่ 3 ช่องทางในการติดต่อ โดยมีฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลาย สะดวกสบายพร้อมสื่อให้ความรู้ที่เข้าใจง่าย เพียงแค่คุณมาเป็นเพื่อนกับ BCNC CARE BAG และเราได้มีการนำไปใช้ให้กับประชาชน อสม และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้ทดลองใช้ เพื่อประเมินประสิทธิภาพการใช้งาน
ข้อจำกัดของนวัตกรรม BCNC Care Bag นะคะ 1. ผู้ใช้บริการจะต้องมีโทรศัพท์มือถือ 2. ผู้ใช้บริการจะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต 3. ผู้ใช้บริการจะต้องมีแอปพลิเคชัน LINE 4. นวัตกรรมตัวนี้ยังไม่สามารถกันน้ำได้ค่ะ 5. ความหลากหลายของโรคยังไม่เพียงพอค่ะ มีเพียง 2 หมวดหมู่คือหมวดโรค NCD และโรคทางสายตา 6. Snellen chart ยังไม่มีที่แขวนค่ะ
หลังจากที่เราได้ลองนำนวัตกรรม BCNC Care Bag ไปให้อสม เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้ลองใช้ เรามาฟังกันนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร กับนวัตกรรม BCNC Care Bag
ใช้ของง่าย
พกพาก็ง่าย
แต่ ทางใดต้องการก็สแกนได้ครับ
ใช่
ง่ายตัว ถุงนี่ก็ถุง เป้เนี่ย สะพายไปไหนก็ง่ายมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมมัน ที่ใจมันมากุดเตื้อ สี่เหลี่ยมแล้วมันเติบหน่อยมัน เวลามันบ่แฟบบ่อย่างนี้มันแฟบได้
ก็ใช้สะดวกดีเนาะเวลาพกพา แต่อยากเพิ่มอันเนี้ยเนาะ ให้เป็น e-chart เพิ่มเราจะได้ cover แล้วก็ น่าจะมีโลโก้สักหน่อยที่บ่งบอกว่ามันเป็นของเราเนี่ยของเกี่ยวกับพยาบาลเนี่ยเนาะเวลาเราไปไว้ที่ไหนก็ได้ จะได้รู้
จากการประเมินและการแสดงความคิดเห็นของผู้ที่ใช้งานนวัตกรรม BCNC CARE BAG จะเห็นได้ว่านวัตกรรมสามารถต่อยอดและเพิ่มเติมฟังก์ชันการทำงานได้อีกหลายส่วน ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนและสนับสนุนนวัตกรรม BCNC CARE BAG อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ